ท่านจำได้ไหมครับ Mega Project โครงการที่ลงทุนเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านใน value วันนี้เนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเราทำกันโครงการอะไร รถไฟความเร็วสูงก็ถูกล้มไปนะครับ ผมบอกให้ก็ได้มัน 20 ปีที่แล้วครับ ทำสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าหลายท่านอายุเท่าผมเนี่ยท่านก็พอจะรู้ว่าเราได้ยินสนามบินหนองงูเห่ากันมาตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วตั้งแต่ยังเรียนมัธยมอยู่เลย นะครับ มันไม่เกิดสักทีหนึ่งจนกระทั่งรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นมาได้สนามบินสุวรรณภูมิ เสร็จขึ้นมา 20 ปีที่แล้ว แต่จาก 20 ปีที่แล้วมา เราไม่มี Mega Project Investment เลย ไม่มีเลย นักลงทุนต่างประเทศทุกคนแปลกใจมากตรงนี้ ว่าเราอยู่กันมาได้ยังไง ท่านย้อนไปดูแล้วกันว่า ถ้าเราต้องพึ่งแค่สนามบินดอนเมืองวันนี้ วันนี้เราไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิ นักท่องเที่ยวจะมาเดินที่สยามพารากอนไหม จะมีนักท่องเที่ยวเป็น 40 ล้าน 60 ล้านคนไหมท่านไม่ต้องตอบ การรองรับของสนามบินดอนเมืองไม่เพียงพอต่อจำนวน passenger ที่เข้ามา การที่เราต้องคอย เป็นรายจ่ายที่สูงที่สุด เป็นอะไรที่เราคอยไม่ได้ ผมไม่อยากให้เรามีmoment ที่ต้องว่ารู้งี้ ผมพูดไปแล้วที่มติชนเมื่อวานนี้ รู้อย่างนี้อีก 20 ปีที่แล้วเราไม่ทำแลนด์บริดจ์ เราจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรา นะครับ แน่นอนครับ เรื่องของการความเคารพความเห็นต่าง เรื่องของการฟังภาคประชาคม เรื่องของการที่ต้องคำนึงถึง ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ผลเสียต่อเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องนี้เราต้องมีการพูดคุย ต้องมีการเยียวยา ต้องมีการแก้ไข นะครับ รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจแน่นอนครับ เรื่องนี้นะครับ ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เนี่ย กว่าโครงการนี้จะเสร็จเนี่ยต้องมีอีก10 ปี ต้องมีเป็น10 ปี นะครับกว่าจะเสร็จได้ แต่ต้องเริ่มครับ ต้องเริ่มวันนี้ ช่องแคบมะละกาที่ปัจจุบันนี้เป็นช่องแคบที่ การเดินเรือที่ขนส่งน้ำมันทั่วโลกต้องพึ่งเนี่ยถึง 60% 60%ของน้ำมันทั่วโลกผ่านช่องแคบมะละกา ปัจจุบันนี้ จำนวน volume ของสินค้าที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกาสูงมาก จนกระทั่งต้องมีการคอย นะครับ ของการขนส่งสินค้าทำให้เกิดความล่าช้านะครับของเวลา นะครับ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อย ท่านจำได้ไหมครับ ปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วมีเรือไปตายขวางคลองสุเอซอยู่ โลกเกิดเป็นอัมพาตนะครับ Logistics supply chain ทั่วโลกเสียหมด ถ้าเรา imagine สิครับว่าถ้าเกิดเราไม่มี option เลย ของการที่ให้ช่องเดินเรือผ่าน มันจะเดือดร้อนแค่ไหน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับช่องแคบมะละกา เราจะเดือดร้อนแค่ไหน ทั่วโลกจะเดือดร้อนแค่ไหน ถ้าหลาย ๆ ท่านคงบอกว่าสิงคโปร์คงไม่พอใจเพราะเรามาทำแข่งขันกันเป็นเพื่อนบ้านกันทำไมต้องทำให้เกิดความระคายใจซึ่งกันและกัน เรื่องนี้ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการแข่งขัน แต่ผมมั่นใจว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรามาแข่งขันกัน เราเป็นเรื่องที่เสริมซึ่งกันและกันมากกว่า ท่านดูปริมาณการค้าโลกสิครับ ท่านดูเรื่องจำนวนภาษีที่มันลดลงมา ถ้าดูเรื่อง free flowing ของ goods ทั้งหลายที่มันเข้ามาโดยที่ภาษีเนี่ยถูกลดลงไปเยอะเนี่ย การขนส่งสินค้าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด จะเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬาร ถ้าเราไม่ทำเนี่ย ตรงนี้จะเสียหายมากนะครับ จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึงซึ่งก็อยากจะ mention ไม่อยากจะลิงก์กับเรื่องของการเมือง แต่ว่าจุดยืนของประเทศไทยชัดเจนนะครับ เราเป็นประเทศที่เป็นกลาง เราไม่ฝักใฝ่สหรัฐ เราไม่ฝักใฝ่จีน เราไม่ฝักใฝ่อินเดีย เราเป็นมิตรกับทุกประเทศ การที่เรามีเมกะโปรเจกต์ระดับใหญ่ระดับโลก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ควบคุมการขนส่งเดินทางของทั่วโลก โดยที่ทุกๆประเทศสามารถมาใช้ได้อย่างมีความสบายใจ สามารถมาลงทุนได้ อย่างไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ นี่เป็นของใคร นี่เป็นฝ่ายไหนเนี่ย ผมเชื่อครับว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่แน่นอนครับ ต้องมีการทำ study ที่ชัดเจน โดยสถาบันที่เป็นกลางนะครับ รับฟังความเห็นของทุก ๆ ฝ่ายนะครับ อย่างที่ผมได้ลงไปพื้นที่มาแล้ว ทุกท่านก็คงเห็น